ฤกษ์งามยามดีนะ อาจารย์เปิดโอกาสนะ ให้คนที่อยากจะส่งดวงนะ มาลงในแผ่นดวงมหายันโภคทรัพย์นะ รับทรัพย์รับโชคแบบนี้นะ วันนี้นะ มันเป็นโอกาสพิเศษที่ควรจะส่งคู่กัน ระหว่างเรากับคนที่เรารักนะ จะเป็นสามีภรรยาจะเป็นแฟนกัน คนที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันแบบนี้นะ ให้ส่งมาจะเป็นชื่อสกุล วันเดือนปีถ้ามีเวลาเกิดส่งมาอาจารย์จะมาลงนะ ให้ดวงอยู่คู่กัน เวลาที่สวดดวงนะ ให้ความรักคู่กันไป ให้สมหวังสมปรารถนาเมื่อไหร่ที่จังหวะโอกาสดีฤกษ์งามยามดี มีการหล่อพระนะด้วยแผ่นดวง อาจารย์จะเอาแผ่นดวงของเรากับคนรักทั้งคู่เนี่ยลงไปนะในการหล่อพระให้คนมากราบไหว้บูชาแล้วดวงเราก็จะโชคดีร่ำรวยนะครองรักอย่างมีความสุขตลอดไปแผ่นดวงมหายันโภคทรัพย์คู่รัก